สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเต๋าฟอร์ดเกษตรนวมินทร์นะครับ วันนี้เต๋ามี Wildtrak ขับ 4 นะครับ สีส้ม Sedona Orange นะครับเป็นภาษาอังกฤษแบบนี้เลยนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวพาไปชมกันว่ารถคันนี้เนี่ยนะครับมีรายละเอียดอะไรกันบ้าง แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยตกแต่งเพิ่มเติมนะครับคันนี้เนี่ยเตรียมส่งมอบลูกค้าแล้วนะครับในวันพรุ่งนี้เดี๋ยวพาไปชมกันว่าตกแต่งอะไรเพิ่มเติม แล้วก็สำหรับรถคันนี้เนี่ยมีรายละเอียดกันบ้าง ไปชมกันนะครับผมสำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปนี้เนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเต๋าใน ช่อง YouTube ด้วยนะครับ กด Subscribe ให้เต๋าด้วยนะครับสำหรับช่องเต๋าฟอร์ดเกษตรนวมินทร์นะฮะเดี๋ยวพาไปชมตัวรถกันเลยเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องกันด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดนิดนึงนะครับ สำหรับคันนี้เนี่ยเวลาเปิดห้องเครื่องเนี่ยเราต้องใช้ตัวไม้ค้ำนะครับ จะไม่ในรุ่นของ Ranger 2021 เนาะที่จะมีโช้คมาให้นะครับสำหรับคันนี้เนี่ยเครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ 2,000 นะฮะ นี่ลักษณะหน้าตาตัวเครื่องจะเป็นแบบนี้นะครับตัวนี้จะเป็นตัว bi-turbo นะครับก็คือเทอร์โบคู่นั่นเองนะครับตัวขับ4นะฮะตัวนี้ก็กำลังแรงม้าอยู่ที่ 210 แรงม้า 405 นิวตันเมตรนั่นเองนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวสำหรับตัวเครื่องยนต์ของเขานะฮะลักษณะก็จะไม่ได้แบบ ใหญ่เทอะทะเหมือนรุ่นก่อนนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวเครื่องยนต์ตัวใหม่เลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับตรงนี้เนี่ยดีไซน์ให้ตัวเครื่องยนต์เนี่ยหุบไปด้านในเพื่อที่จะให้ช่องว่างตรงกลางเนี่ยนะครับเพื่อที่จะลดแรงกระแทกสำหรับการเกิดอุบัติเหตุต่างๆนะครับแล้วก็ช่องไว้สำหรับใส่แบตเตอรี่ก้อนที่2นะครับตัวนี้ก็ติดตั้งเพิ่มเติมเข้ามาสำหรับรุ่น Wildtrak นั่นเองนะฮะลักษณะห้องเครื่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็สำหรับตัวโช้คเนี่ยไม่มีมาให้แล้วสามารถเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับรุ่น NEXTGEN เนาะก็ได้ไม้ค้ำแบบนี้มานะครับผมก็จริงๆใครอยากได้เป็นตัวโช้คก็สามารถค้ำได้นะครับแล้วก็มีตัวกันความร้อนอะไรมาให้เรียบร้อยสำหรับรุ่นนี้นะครับผมเวลาปิดก็ ปิดแรงๆนิดนึงนะครับอ่ะเดี๋ยวพามาชมในส่วนของชุดแต่งนะครับคันนี้เนี่ยเป็น Wildtrak ราคา 1,324,000 นะครับตัวนี้จะเพิ่มสีเข้ามาด้วยนะครับอันนี้จะเป็นเพิ่มสีขึ้นมา 10,000 บาท เป็นสีส้มแบบนี้เนาะแล้วก็สำหรับส่วนชุดแต่งเนี่ยลูกค้าที่แต่งกันนะอันนี้ก็จะแต่งแบบเรียบๆสบายๆนะเป็นตัวกระจังหน้าแบบ FORD หรือว่าเขาเรียกว่าแบบ Raptor นั่นเองนะครับตัวนี้ก็ตัวอักษรเป็นตัวนูนครับ FORD สีดำตัดขอบสีส้มสีเดียวกับตัวรถเนาะด้านหลังก็จะเป็นในส่วนของกระจังรังผึ้งนะครับแล้วก็มีไฟ 3 จุดเป็นแบบ mini light นะครับ LED ติดมาเป็นแสงสีส้มแบบนี้ เวลาเราเปิดตัวรถเปิดไฟหรี่เนี่ยแสงตัวนี้ก็จะติดนะเปิดไฟหน้าก็จะติดเหมือนกันนะครับสำหรับไฟหรี่ก็เนี่ยฮะติดปุ๊บเนี่ยไฟตัวกระจังตัวนี้ก็จะติดเหมือนกันนะครับแล้วก็ในส่วนของดีไซน์ตัวรถเนี่ย body จะใหญ่นะครับออกมาจากเดิมเนี่ยประมาณ0 0.50มิลลิเมตรนะครับหรือ 50เซนติเมตรนั่นเองนะครับแล้วก็กันชนหน้านะครับตัวนี้ดีไซน์ใหม่นะเป็นลักษณะคล้ายๆรูปตัว X แบบนี้นะครับเป็นสีเทากาไฟนะครับแล้วก็ ตัวรุ่นสปอร์ตกับตัวรุ่น Wildtrak นี่จะแตกต่างกัน หมายถึงว่า Wildtrak เขาจะมีตัวกันชนหน้าเนี่ยลากยาวไปถึงด้านล่างตัวนี้นะครับตัวนี้ก็เป็นดีไซน์พิเศษของรุ่น Wildtrak ต้องแยกให้ออกนะครับแล้วก็รุ่น Wildtrak รุ่นนี้เนี่ยเป็นท็อปสุดจะมีกล้องหน้ามาให้ด้วยนะครับสำหรับกล้องหน้าจะมีระบบทำความสะอาดเลนส์มาด้วยนะ ตัวนี้กล้องชัดมากๆสำหรับรุ่น Wildtrak ตัวนี้ เวลาขับออฟโรดเนี่ยเราสามารถเปิดกล้องหน้าได้ด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านล่างมีเรดาร์มาให้นะครับกล่องเรดาร์จะติดตั้งอยู่ตรงช่องตรงข้างล่างตรงนี้นะครับก็เป็นตัวกล่องเรดาร์ที่เอาไว้ตรวจจับนะครับ ในส่วนของ blind spot ต่างๆนะครับแล้วก็ เซ็นเซอร์ด้านหน้าก็จะมีมาให้ด้วยสำหรับคันนี้นะครับ4จุดเลยนะครับก็ built-in มากับตัวกันชนหน้าด้านล่างนะครับแล้วก็ลิ้นด้านล่างตัวนี้เนี่ยนะครับก็มากับตัวรถนะครับจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับแล้วก็ล่างสุดเลยนะครับจะมีห่วงลากจูงมาให้นะครับสำหรับห่วงลากจูงรุ่น Wildtrak มีมาให้ 2 ห่วงนะครับซ้ายขวาเลย ลากได้ถึง 3.5 ตันเลยทีเดียวนะครับมาดูในส่วนของไฟหน้ากันหน่อยนะฮะ ไฟหน้านะครับได้ไฟหน้าเป็นแบบ Matrix LED นะ Matrix LED เนี่ยจะเป็นไฟกรอบเหลี่ยมครับ นี่จะเป็นแบบนี้เลยนะฮะจะได้เหมือนรุ่น Raptor เลยนะฮะไฟกรอบเหลี่ยม ส่วนด้านล่างเนี่ยจะเป็นไฟต่ำนะครับด้านบนเป็นไฟสูงนะฮะถ้าเปิดไฟสูงด้านบนเนี่ยชัดมากๆนะครับก็จะเป็นตัว cut off ค่อนข้างคมนะครับตัวนี้ไฟต่ำเนี่ยสามารถปรับ diff ไฟได้นะครับปรับสูงต่ำได้ด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของไฟ Daylight ตัวนี้จะเป็นไฟลักษณะตัว C cam นะครับมาจาก Ford ตัวนี้ก็จะคล้ายๆ F150 นะครับแล้วก็เพิ่มเติมก็คือไฟเลี้ยวจะเป็น LED ครับตัวครอบไฟนะครับจะเป็นสีอันเนี้ยจะเป็นตัวติดตั้งเพิ่มเติมนะจะเป็นสีดำด้านนะครับมาพร้อมกับตัวอักษร Ranger ก็ทำให้ไฟเนี่ยดูคมมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ด้านล่างครับไฟตัดหมอกนะครับเป็น LED นะครับตัวนี้ก็สามารถเปิดปิดอัตโนมัติได้แยกซ้ายขวาได้ด้วยนะครับแล้วก็กรอบของเขาเนี่ยจะเป็นสีดำด้านแบบนี้นะฮะมาดูชุดแต่งด้านข้างนะครับชุดแต่งด้านข้างเนี่ยจะเป็นชุดแต่งในส่วนของคิ้วล้อนะครับเพิ่มเติมเข้ามานะครับ คิ้วล้อนะครับตัวนี้จะเป็นคิ้วล้อ 6 นิ้วนะครับเป็นคิ้วล้อเรียบแบบ Raptor เลยนะครับตัวนี้ก็ติดตั้งเข้ามาเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ในส่วนของล้อแม็กเนี่ยเป็นขอบ 18 นะครับตัวนี้จะเป็นลายมาเวลเนาะตัวนี้ก็จะเป็นงานของ Atomic เนาะอันนี้ก็จะเป็นสีดำนะฮะดำเงาตัดสีแดงนะครับแบบนี้รอๆเลยนะครับตัวล้อแม็กสามารถเลือกลายได้อยากได้ลายไหนนะครับสำหรับขอบ 18 ยางเป็น Monster AT3 นะครับ265 65 R18 นะครับสำหรับตัวนี้เป็นยาง AT นะครับแล้วก็ดอกยางเนี่ยสวยมากๆนะครับนุ่มเงียบแน่นอนสำหรับตัวนี้สำหรับใครที่อยากใช้งานในเมืองสบายๆก็แนะนำเป็นยาง AT นะครับยาง MT ก็มีสำหรับคนที่อยากลุยนะครับในส่วนของช่วงล่างเนี่ยนะครับตัวนี้ปีกนกเดิมโช้คเดิมไม่ได้ยกนะโช้คเนี่ยได้เป็นตัว monotube 2.0 แล้วนะครับตัวนี้นุ่มหนึบมากๆแล้วก็ปีกนกเป็นตัว double wishbone หรือตัวปีกนก 2 ชั้นนะครับใช้งานได้ดีมากๆนะครับแล้วก็สำหรับคันนี้เป็นตัวเครื่องยนต์ bi-turbo นะครับเทอร์โบคู่นั่นเองทำงานคนละระดับแรงดันนะครับตัวนี้คนละแรงดันกันนะฮะตัวนี้ก็ติดตั้งมาเป็นตัวอักษรคำว่าเทอร์โบนะครับแล้วก็ฟังก์ชันในส่วนของด้านข้างนะกระจกมองข้างตัวนี้จะเป็นปรับและพับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวแบบมินิมอลนะครับแนวยาวแบบนี้ LED ด้วยนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยมีระบบเยอะมากนะครับมีระบบกล้องนะครับด้านข้างก็มีติดตั้งมาให้นะครับแล้วก็ระบบเตือนกันชนจุดบอดนะฮะตัวนี้ก็ระบบ blind spot ติดตั้งมาที่หูกระจกตัวนี้นะครับมีมาให้ แล้วก็กระจกตัวนี้ปรับไฟฟ้านะครับเพิ่มเติมก็คือจะมีไฟ2พื้นมาให้ด้วยนะครับสำหรับรุ่น Wildtrak นะเป็นไฟ LED นะครับแสงสว่างเยอะมากๆสำหรับคันนี้นะครับแล้วก็ด้านข้างก็ตกแต่งอะไรเพิ่มเติมนะฮะจะมีตัวนี้ครับ สำหรับเบ้ารองมือจับตัวจากเดิมไม่มีนะ อันนี้ก็กันรอยขีดข่วนก็ติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไปสำหรับตัวเปิดมือเนี่ยจะเป็น smart keyless สามารถ tap ล็อกรถเปิดรถได้นะครับด้านบนเสริมเพิ่มเติมเป็นฟิล์มกรองแสงนะครับคิ้วกันสาดเพิ่มเติมเข้าไป แต่ว่าในส่วนของราวหลังคาเนี่ยนะครับสีบรอนซ์เงินตัวนี้ติดตั้งมากับตัวรถอยู่แล้วนะฮะตัวนี้ก็ไม่ได้เพิ่มเติมอะไรนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านล่างนะครับตัวนี้สติ๊กเกอร์ดีไซน์พิเศษเป็นลายเข็มทิศครับตัวนี้ก็ติดตั้งเพิ่มเติมเข้ามานะครับเป็นลายภูเขานะฮะลูกค้าอยากได้แบบแนว Adventure Off Road นะครับแล้วก็มีในส่วนของตัวอักษรเนี่ยนะครับก็ใส่เป็นตัวอักษรเขาว่า Adventure เข้าไปลูกค้าชอบประจนภัยนั่นเองนะครับบันไดเดิมจากโรงงานจะเป็นสีดำนะฮะเซาะร่องมาพร้อมกับตัวครอบสีโครเมียมนะด้านบน Wildtrak มี sport bar ครับพิเศษเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้ไม่ต้องไปเสริมเพิ่มเติมนะฮะมีมาจากโรงงานก็คือสี sport bar สีเทากาไฟนะครับแล้วก็ราวเนี่ยเขาจะเป็นสีบรอนซ์แบบนี้ดีไซน์ใหม่นะฮะสามารถรัดเชือกได้นะครับตัวนี้ก็ดีไซน์มาค่อนข้างจะดู VIP ดูสปอร์ตมากสำหรับคันนี้นะฮะแล้วรุ่น Wildtrak เนี่ยนะครับมีบันไดเหยียบด้านข้างมาด้วย ตัวนี้ไม่ต้องเหยียบล้อขึ้นไปแล้วนะสำหรับด้านหลังก็ built-in มากับตัวรถอยู่แล้วนะครับแล้วก็สำหรับไฟท้ายด้านหลังนะครับรุ่นนี้เนี่ยให้เป็นไฟท้ายแบบ LED แบบ full เลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นไฟเบรกครับ ไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟถอยเนี่ยก็จะเป็น LED นะครับสำหรับไฟตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะตัว E นะชัดมากๆเป็น LED ครับแล้วก็ตัวกรอบเขาจะเป็นสีใสแต่ว่าด้านในเขาจะเป็นออกแนวแบบว่า smoke smoke หน่อยนะครับแล้วก็ครอบไฟเนี่ยเขาจะเป็นสีดำด้านนะครับตัวนี้ก็ติดตั้งมาเพิ่มเติมเสริมเข้าไปนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านหลังนะครับไฟเบรกดวงที่3เนี่ยอยู่ที่มือจับแล้วนะครับสำหรับรุ่น NEXTGEN นะครับ Wildtrak ตัวนี้จะเป็นสีดำด้านนะสำหรับมือจับตัวนี้ก็ กันลื่นได้ด้วยนะครับแล้วก็สามารถล็อกด้านหลังได้ แล้วก็มีในส่วนของกล้องโลโก้นะครับด้านใต้ตรงนี้ติดตั้งมาเป็นกล้องถอยนะฮะมีระบบ Dynamic Guideline เป็นตารางเส้นนะครับตัวนี้ก็ใช้งานได้ดีมากระบบครบครันครับแล้วก็ในส่วนของครอบท้ายตัวนี้เป็นแบบ FORD นะครับเบ้าโลโก้ตรงกลางเนาะทำตัวขอบเป็นสีส้มสีเดียวกับตัวรถหล่อๆแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็ในส่วนของตัวอักษรตัวนูนนะครับอันนี้เพิ่มเติมเข้ามา จากเดิมโรงงานเขาจะเป็นตัวปั๊มเว้านะฮะตัวนี้เราก็แปะเข้าไปนะครับใส่เป็นตัว Ranger สีดำแบบนี้นะครับลูกค้าอยากได้สีอะไรเพิ่มเติมก็สามารถเลือกสีได้นะครับและในส่วนของกันชนท้ายมีเซ็นเซอร์มาด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญมีไฟส่องป้ายทะเบียนมาให้นะครับเป็นบันได2 step นะครับขึ้นได้อย่างสบายแล้วก็กันชนนี่ใหญ่มากๆนะครับเดี๋ยวพามาดูช่วงล่างด้านหลังกันนิดนึง นะครับด้านหลังเนี่ยนะครับตัวโช้คเขาจะอยู่นอกแหนบแล้วนะครับสำหรับรุ่นใหม่ NEXTGEN นะก็จะขยายฐานล้อให้กว้างขึ้นนะครับในการขับในการตีเข้าโค้งเนี่ยนะครับสำหรับช่วงล่าง Ford เนี่ยนะครับตัวใหม่เนี่ยผมบอกได้เลยว่านุ่มแล้วก็หนึบนะครับเกาะถนนมากๆเพราะว่าตัวฐานล้อเขากว้างนะครับและที่สำคัญได้โช้คเป็น monotube แกน 2.0 ด้วยนะครับตัวนี้ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์สำหรับใครที่ใช้ Adventure ใช้ลุยนิดนึงนะครับเดี๋ยวพาไปดูด้านในกันสักเล็กน้อยนะว่าจะ ดูดีขนาดไหนเนาะมาชมกันนะฮะเดี๋ยว present ด้านหลังกันนิดนึงนะครับสำหรับด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นเบาะหนังเหมือนกันเดินด้ายสีส้มเนาะแล้วก็ตรงกลางเนี่ยนะครับตัวนี้เพิ่มพิเศษก็คือสำหรับตัวแอร์เนี่ยตัวนี้ช่องหลังเนี่ยนะครับสำหรับรุ่น NEXTGEN มีมาให้ปรับแยกซ้ายขวาได้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของปลั๊ก AC ครับ230 โวลต์สามารถเสียบชาร์จเป็นคอมพิวเตอร์ได้นะครับตัวนี้แล้วก็ด้านซ้ายเนี่ยมี USB แล้วก็ Type C รองรับในการชาร์จแบตโทรศัพท์เราได้ด้วยนะครับตัวนี้การใช้งานค่อนข้างครบครันนะครับมาดูด้านหน้านะครับสำหรับด้านหน้าก็ดีไซน์สำหรับแผงข้างประตูเนี่ยเขาจะเป็นตัววัสดุบุนุ่มก็จะเป็นหนังนั่นเองนะครับแล้วก็เดินด้ายสีส้มแบบนี้ตัวนี้จะเป็นด้ามมือจับนะครับจะอยู่ที่พักแขนแล้วแล้วก็ในส่วนของกระจกทั้ง4บานเนี่ยจะเป็นออโต้คู่หน้านะครับสามารถกดทีเดียวนะครับเลื่อนได้เลยแล้วก็กระจกมองข้างปรับซ้ายขวาได้ด้วยเป็นตัวพับปรับเก็บนะครับตัวนี้ก็เป็นไฟฟ้านะครับด้านในเป็นตัวปุ่มสตาร์ทเนี่ยจะเป็น push start นะครับแล้วก็พวงมาลัยจะเป็นตัวพวงมาลัยไฟฟ้านะครับด้านขวาตัวนี้จะมีปุ่ม multifunction นะครับด้านขวาเนี่ยควบคุมเมนูนะสำหรับตัวหน้าจอเรือนไมล์เนี่ยขนาด 8 นิ้วตัวนี้เป็นหน้าจอกราฟิกนะครับตัวนี้ เป็น display ค่อนข้างที่จะชัดมากนะครับด้านบนเนี่ยจะเป็นตัวเกจวัดนะฮะอันนั้นก็จะเป็นตัวความเร็วนะครับแล้วก็พวกน้ำมันต่างๆสามารถดูได้จากหน้าจอตัวนี้นะครับเกียร์ต่างๆก็สามารถที่จะกดดูเมนูจากตรงนี้ได้นะครับระยะการขับขี่ต่างๆแล้วก็ด้านซ้ายเนี่ยจะมี cruise control มาให้สำหรับ multifunction ล็อกความเร็วได้นะครับตัวนี้แล้วก็ซ้ายสุดเลยนะครับพามาดูในส่วนของหน้าจอกลางขนาด 12.1 นิ้วตัวนี้สามารถเชื่อมต่อเป็น Apple CarPlay Android Auto ได้อย่างง่ายดายนะครับตัวนี้ก็เชื่อมต่อบลูทูธสามารถขึ้นได้เลยนะครับสำหรับแอปเนี่ยรองรับตัวนี้ได้นะครับเชื่อมต่อ Ford Pass Connect นะครับแล้วก็ที่สำคัญปรับแอร์ได้ด้วยด้านล่างนะสำหรับตัวหน้าจอด้านล่างเนี่ยปรับแอร์แยกซ้ายขวาได้ด้วยนะไม่ต้องใช้คอนโซลแอร์แล้วนะครับสามารถ กด touch screen ได้เลยนะครับในส่วนของที่ชาร์จนะครับจะเป็นแท่นชาร์จไร้สายมาให้สำหรับรุ่น NEXTGEN มาพร้อมกับ USB Type C นะครับตัวนี้ชาร์จได้อย่างง่ายดายแล้วก็มาดูเกียร์กันหน่อยเนาะสำหรับคันนี้เป็นเกียร์ 10 speed ครับเกียร์ 10 speed สามารถปรับเกียร์เป็น manual ได้นะครับตัวนี้ใช้งานได้ถึง 10 เกียร์เลยนะครับบวกลบได้นะครับตัวนี้ก็สามารถกดได้อย่างง่ายดายนะครับแล้วในส่วนของเบรกมือเป็นไฟฟ้านะครับระบบขับ 4 มีมาให้ครบครันนะฮะมี 4A มาด้วยนะครับสำหรับคันนี้จะมี 2 low จะมี 2 high นะครับ 2 high 4 high นะครับ 4 low แล้วก็ 4A นะครับสำหรับคันนี้ก็ติดตั้งเข้ามาให้พร้อมระบบโหมดออฟโรดสามารถปรับโหมดการขับขี่ได้นะครับในส่วนของเบาะหนังนะครับตัวนี้เป็นเดินด้ายสีส้มนะครับเบาะหนัง Wildtrak สีส้มอย่างดีปรับไฟฟ้า 8 ทิศทางนะครับตัวนี้ก็ใช้งานได้อย่างคุ้มค่าเลยนะฮะ สำหรับคันนี้มาขายรถครับสำหรับใครที่อยากได้รถฟอร์ดหล่อๆแบบนี้แต่งจัดเต็มแบบนี้นะครับมาหาต่อได้เลยนะครับที่ฟอร์ดเกษตรนวมินทร์นะครับหรือโทรเข้ามาครับ 0979188324 ถ้าใครอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถโทรเข้ามานะครับทักเข้ามาในเพจก็ได้นะครับเต๋ามีเพจ Facebook นะครับชื่อว่าเพจแต่งจัดเต็ม by เต๋าฟอร์ดนั่นเองนะครับก็ สามารถเชื่อมติดต่อมาได้ทุกช่องทางเลยนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอยากได้รถหล่อๆแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ในช่องเต๋าด้วยแล้วก็ที่สำคัญใน Facebook ก็มีช่องทางให้ในการติดตามติดต่อได้นะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปกับ Wildtrak คันนี้อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ถ้าเป็นข้อมูลสำหรับพี่ๆที่ดูรถ Ford อยู่นะครับก็ฝากไปด้วยแล้วกันนะครับสำหรับเต๋าฟอร์ดเกษตรนวมินทร์นะครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
Tick tock, don't stop.